จ้าพี่น้องมาต่อ อี พี สองอี
ต่อ
พี สองกับการออมปลาดุกของเฮา
การ
ออมปลาดุกเขื่อนของเฮามื้อนี้ก็สิเก็บผักนำฮั้วนำสวนนี่ล่ะไปใส่ไคแน่เฮามีผักเก็บเนาะจ้ะพี่น้องผักนำฮั้วนำสวนก็เฮาก็ปลูกไว้เองนี่ล่ะแนวใดเฮาก็ปลูกแนวนั้นล่ะพี่น้องปลูกแบบปลอดสารพิษยอดบักบวบกับผักอย่างอื่นที่จะใส่แล้วก็สิไปเก็บตะไคร้
กะ เฮาอยาก ได้ ตะ
ไคร้นี่ก็ใส่แทบทุกเมนูเลยสำหรับอาหารอีสานก็พอปลูกไว้อยู่เด้อ
พอได้
ผักทุกอย่างเรียบร้อยเฮาก็จะมาเตรียมตะไคร้เตรียมพริกจ้ะพี่น้องให้ละเอียดเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮาสิไปออมปลาดุกขวัญใส่ก็เป็นบักพริกบ้านจ้ะพี่น้องอุ้ยหน่วยใหญ่ใหญ่บ่พอเด้อพี่น้องแดงจึ่งครึ่งอีกชื่อหนึ่งเขาก็เอิ้นบักพริกกะเหรี่ยงจ้ะพี่น้องกะเหรี่ยงนี่จะมีรสชาติเผ็ดเด้อจ้ะพี่น้องเผ็ดแล้วก็หอมคนอีสานจะนิยมใส่บักพริกกะเหรี่ยงหรือบักพริกบ้านนี่เองเตรียมพริกเตรียมตะไคร้เรียบร้อยขวัญก็สิมาเตรียมฟักทองจ้ะพี่น้องสิใส่ฟักทองลงไปนำทองนี่ภาษาอีสานก็ว่าบักอือเนาะจ้ะพี่น้องโอ้ยจักสิพากภาษาใดกันแน่ผู้ฟังก็อย่าถือสาเด้อพี่น้องลางเทื่อก็เป็นไทยลางเทื่อก็เป็นลาวบักอือนี่ก็มีประโยชน์หลายหลายจ้ะพี่น้องไป
เตรียมตำ พริกที่ หน่วยใหญ่ หรืออีก บักพริก ส่วนมาก จาก ฟัก ท่าน ส่วน
search เบิ่งเด้อใน Google หลังจากที่เฮาเตรียมผักของเฮาเรียบร้อยเฮาสิเอาบักอือลงมาใส่หม้อจ้ะพี่น้องหม้อปลาดุกของเฮาปลาดุกใส่ผักหลายๆแนวนี้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่านี่เฮาก็ใส่ปลาดุกของเฮาลงไปสักระยะหนึ่งแล้วเฮาก็สิใส่บักอือลงไปนำโกนที่เฮาใส่ออมนี่อย่าใส่หลายเด้อจ้ะพี่น้องใส่น้ำอจอใส่บักอือลงไปแนวนี้จ้ะพี่น้องอุ้ยผู้น่าสีสันเป็นตาแซ่บบ่จากบักอือแล้วเฮาก็สิใส่ผักหลากหลายเด้อจ้ะพี่น้องก็ลืมเก็บต้นหอมเนาะจ้ะพี่น้องจะมาเก็บต้นหอมสาก่อนก็ปลูกไว้ใต้ต้นแคจ้ะพี่น้องโอ้ยหกแหน่จักหน่อยเด้อต้นหอมแล้วก็สิเอาไปหั่นใส่ออมตัวจ้ะพี่น้องปลาดุกของเฮามื้อนี้ขวัญสิใส่ผักกะแยงเด้อจ้ะบ่ได้ใส่ผักอีตู่หน้าฝนก็อยากหกหกจ้ะพี่น้องหญ้าขึ้นไวไว
อืม ออม ก่อนหน้า น้ำ พอ นอกจาก ขวัญ ต้นหอม พอได้ ออม วัน พอได้
ผักทุกอย่างมาเรียบร้อยก็สิใส่ลงไปในหม้อออมเลยเด้อจ้ะพี่น้องแนวนี้จากบักอือแล้วก็สิมีผักใบเขียวเนาะจ้ะพี่น้องโอ้ยดอกแคก็มีเด้อแคยอดบักบวบจ้ะพี่น้องโอ้ยผักต่างๆนานาใส่ลงไปเบิดโลดของเฮาหม้อนี้อุดมไปด้วยวิตามินจ้ะพี่น้องอาหารควรจะมีผักประกอบเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าผักนี่มันจะช่วยระบายดีจากช่วยระบายแล้วมันยังมีประโยชน์ต่อร่างกายของเฮาก็คือการกินผักนี่มันดีมีประโยชน์จ้ะพี่น้องของขวัญหม้อนี่ใส่ผักหลายๆแนวนี้หอมไปฮอดจังหวัดใดน้อคอมเมนต์มาบอกกันแหน่
นอกจาก ดอก ออมปลาดุก การเฮ็ด นอก สรุปแล้ว ปลาดุก เสียง
ภาคของขวัญมื้อนี้อาจสิบ่คือซุมื้อขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเป็นหวัดมาสองสามมื้อแล้วจ้ะพี่น้องโอ้ยจะแม่นนานเซา
ขวัญ ไปสด
ออมปลาดุกหม้อนี่ก็คือสิดีขึ้นอยู่ดอกพี่น้องว่าบ่
อันเป็น
หวัดนี่กินอีหยังร้อนๆนี่ดีดีเด้พี่น้องว่าหมู่เจ้าว่าบ่ถ้าได้เป็นหวัดแล้วนี่โอ้ยบ่เซาง่ายดอกถ้าได้ไอนำจ้ะพี่น้องเป็นเดือนสองเดือนก็บ่เซา
แต่ แม่นแท้